สวัสดีค่ะ นางสาวปวีณา ชัยศิรินทร์ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้บริหารจัดการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา กศน.อำเภอในสังกัด ขับเคลื่อนนโยบายตามวาระเร่งด่วน Quick Win ของสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ วาระที่ 5 การพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่เน้นการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ และรายได้ที่เหมาะสม ตลอดจนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ เลขาธิการกศน.ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล และผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว นายวันวิจักรกุศล และเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ได้รับการเรียนรู้ด้านการฝึกอาชีพตามความถนัดและความต้องการของตนเอง เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ในการนำไปพัฒนาและสามารถประกอบอาชีพในการสร้างอาชีพใหม่ หรือต่อยอดอาชีพเดิม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ขอรายงานโครงการกศน.สระแก้วร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 ในห้วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2564 โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม กศน.สระแก้วร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้ส่งเสริมสนับสนุน การทำและผลิตหน้ากากอนามัยบริการประชาชนจำนวน 12 คน ได้จำนวน 36 ชิ้น และการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน 891 คน ผลิตได้จำนวน 5,219 ชิ้น กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมร้านเมล็ดพันธุ์สู้ภัยโควิด-19 สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้ให้สถานศึกษากศน.อำเภอในสังกัดทั้ง 9 แห่ง ได้สอนให้ความรู้ พร้อมทั้งแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์สมุนไพรสู้ภัยโควิด-19 ให้บริการกับประชาชนในแต่ละอำเภอ สรุปในภาพรวม ฟ้าทะลายโจรจำนวน 3,300 ต้น และเมล็ดจำนวน 36,000 เมล็ด กระชายขาวจำนวน 515 ต้น มะนาวจำนวน 42 ต้น ขิงจำนวน 20 ต้นและ 13 กิโลกรัม ขมิ้นชันจำนวน 12 กิโลกรัม กระเทียมจำนวน 6 กิโลกรัม และไพลจำนวน 30 ต้น กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการฝึกอาชีพเพื่อการมีงานทำเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป้าหมายที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 812 คน ผู้ลงทะเบียนและเรียนจบจำนวน 1,439 คน หลักสูตรกลุ่มอาชีพ เกษตรกรรมจำนวน 91 คน อุตสาหกรรมจำนวน 23 คน พาณิชยกรรมและบริการจำนวน 1,030 คน และเฉพาะทาง 295 คน ประกอบอาชีพหลังจบหลักสูตรจำนวน 154 คน นำไปใช้ลดรายจ่ายในครอบครัวจำนวน 1,285 คน กิจกรรมที่ 4 การศึกษาแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว เป็นการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการถอดบทเรียนจากต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว ในระดับอำเภอ 9 โมเดล และในระดับตำบล 59 โมเดล รวมทั้งสิ้น 68 โมเดลดังนี้ 1. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอเมืองสระแก้ว 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้สวนตามรอยพ่อ และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 8 โมเดล 2. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้สวนรักเพื่อน และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 4 โมเดล 3. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอวังน้ำเย็น 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้แก่งทับหลวง และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 4 โมเดล 4. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอวังสมบูรณ์ 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้ 1 ไร่ 1 แสน สร้างรายได้สู่ครอบครัวมณฑชาติ และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 3 โมเดล 5. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอคลองหาด 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้หัวคะนาทองคำ และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 7 โมเดล 6. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอวัฒนานคร 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก บ้านเพาะผัก และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 11 โมเดล 7. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภออรัญประเทศ 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้ 1 ไร่มหัศจรรย์ สไตล์โคกหนองนาโมเดล และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 13 โมเดล 8. แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอโคกสูง 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้สวนยุพา และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 4 โมเดล และ 9 แหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอตาพระยา 1 โมเดล ชื่อแหล่งเรียนรู้สีไร่แก้จน และต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบล 5 โมเดล ค่ะ และนี่คือการจัดกิจกรรม กศน.สระแก้ว ร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 ที่สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง 9 แห่งจัดกิจกรรมดังกล่าว